วันนี้เดินออกมา ออกกำลังกายเพื่อนดู ตอนนี้เป็นช่วงเวลาบ่าย 3 โมงจะครึ่งแล้วนะคะ <gasps> ผู้ร่วมเดินทาง เหมือนหนังเรื่อง The Matrix อะนู่น อันนี้เป็นคลองน้ำเนาะ บ้านเราอยู่ฝั่งนู้นนะ ดูสะพาน <laughs> แต่ก็มีคนออกมาเดินเล่นเยอะนะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้เป็นสวน มีไก่ด้วย เป็นน้ำแข็งหมดเลย เจอแม่ไก่ตัวอ้วน ตุ๊บ 4 โมงเย็นแล้วจ้ะ เดินต่อไป มันไม่ใช่ตอนเย็นเอาเพื่อนนี้มันดูอู้ฮะควันออก วันนี้เป็นวันที่ 26 นะ เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสของที่นี่เนาะ เพื่อนดูนะ ก็มีคนออกมาเดินอยู่นะ เนี่ยเป็นน้ำแข็งหมดเลย เป็นน้ำแข็ง มาเดิน ไม่ให้เลือดเหนืด ดู อยู่โลกไหนวะเนี่ยมืดตื้อๆไปหมดเลย ปั่นจักรยาน เดินมาไม่รู้ว่าอยู่ทางฝั่งไหนของเมืองเนาะเพื่อนพาเดิน หนาวมาก -2
Was ist das? Wollen wir da, dann gehen wir geradeaus.
โซลาริสบ้านนี้มีติด <coughs> โซล่าผู้ร่วมเดินทาง
Aber weißt du was? Mich ärgert das nur unter schön.
Da hat die mich noch angemacht, weil sie die Scheiße da reingestellt haben. So ging die,
Oh, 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 pass auf.
So ging das alles los.
หินลาวาจึ๊ดตึ๊ด
Basalt.
หาดทราย
Guck mal hier.
อุ้ย มีคนอยู่ด้วยเนี่ยอุ้ยนอก มีคนอยู่นะ
Das ist noch original hier. Auch der Eingang
เธอ นี่ถ้าไม่ได้เดินมากับเพื่อนนะ เอ้า ทำไมมันรกแท้ มีใครอยู่ Keiner jemand wohnt. Wo noch jemand? เพื่อนดู มันเป็นน้ำแข็ง เห็นอะไรไหม เวลาที่เห็นแสงไฟอะมันรู้สึกดีนะ เป็นร้านอะไรสักอย่าง
Ich weiß nicht so richtig, jetzt sind immer noch Preise dran, ne? Ja, das Ding ist ja nicht ganz so alt.
Der macht das.
Ja.
มีคนอยู่นะจ๊ะ
Alt, ne? Ja. Machen wir links an oder geht's geradeaus? Ja.
Das alles so Wildwuchs mit Blumen und
Aber irgendwie gepflegt.
Aber gepflegt. Aber
Auch mit der Mühle, gell? Da kannst du bis hochgehen.
Okay.
Also die ist noch voll funktionstüchtig. Hier ist auch noch so einen ganz alten Türrahmen hier.
ติ้ง เดี๋ยวเราจะเดินเลาะโซนนี้ไป จะผ่าน
Ist ja da, wenn du hier guckst, gell, ja alles irgendwie wild da dran gestückelt.
Dran gebaut, dran gebaut. Das ist schon das Schulgelände hier drüben.
Ein Jahr und dann haben sie die komplett dicht gemacht.
Okay.
Und der Schuleingang vorne, die Treppe, da sehen wir schon, schon als Ben in die Schule gekommen ist. Das war der Haupteingang, die quasi irgendwann mal uns alle ne,
Ja.
dieses Land wieder weiter ernähren sollen. Die ja fast einsturzgefährdet ist.
Gemeinde, hier kannst du mieten, kannst du dann eine Feuerwehr.
Ich habe mittlerweile angefragt zu unserer alten Bürgermeisterin. Ja. Ich wusste das Datum und da war auf einmal war nicht mit, das ist alles schon besetzt.
Ja.
Bis er dann die Adresse und den Namen geschickt hat und die identisch waren, dann hat er gesagt, ja, nee, ist doch nicht.
Das ist die andere Kirche. Aber zwei Kirchen.
Kirche.
Das ist die Kitty. Und wir haben
Ja, die kenne ich ja. Hier fährst du ja hinten zu Jimmy so rein.
Genau, hier gegenüber Steinhäuser.
Ja, gut.
Da spricht sich eigentlich dafür, weil das eigentlich eine größte Infrastruktur in der öffentlichen Schulklasse.
Ja, wir zahlen dann, wird komplett neu gemacht hier.
Alles
Davor.
Und das ist die in Erfurt die größte.
Hier, da die Bäume noch drauf, vor alles begrünt. Hinten ja auch dann noch
ให้ความรู้สึกเหมือน
Ein riesiges Grundstück. So, und hier vorne
ที่ไหนสักแห่ง เพื่อนมันมืดจริงๆ
Jungen und Mädchen.
นี่คือหมู่บ้านที่เราเดินมาใช่ปะ แล้วก็ยังมีรถวิ่งผ่านอยู่เนี่ย รถก็จะวิ่งไปวิ่งมา พอเห็นแสงไฟก็จะรู้สึกดี เนี่ย มันเป็นน้ำแข็งหมดเลยอะข้างบนอะ หนาวเนาะ ติดลบ นี่แหละเวลา ที่คนอาศัยอยู่ที่นี่ ฤดูหนาวมันไม่มีแสงอาทิตย์อะมันก็จะรู้สึกเศร้าใช่ปะ ทำให้คนเราเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะเลย ด้วยเหตุผลนี้แหละเพื่อน <coughs> ก็เก็บมาฝากนะคะ ในช่วงฤดูหนาว เป็นการเดินออกกำลังกาย แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศ ในระหว่างที่ไม่มีแสงอาทิตย์เลย นี่เป็นช่วงกลางวันนะเพื่อนนะ นี่ เสียงระฆังจากโบสถ์ ที่เนี่ยโบสถ์เยอะนะคะ มีโบสถ์กว่า 90 แห่งแล้วที่เมือง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านมาก ๆ ที่แวะมาชมคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในช่วงเทศกาลคริสต์มาส แล้วก็พบกันใหม่กับคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าบ้าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ โชคดีมีความสุข ร่ำรวย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ